สวัสดีทุกท่านค่ะพบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เตือนกลุ่มเด็กติดโควิดสูงนะคะโดยนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์นะคะผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคค่ะกล่าวถึงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพบกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงเก้าปีและวัยรุ่น สิบถึงสิบเก้า ปีนะคะมีการติดเชื้อสูงขึ้นค่ะ โดยกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงสี่ปีและอายุ ห้าถึงเก้า ปีนะคะส่วนใหญ่ติดเชื้อในครอบครัวค่ะกลุ่มเด็กอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีและอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในโรงเรียน ส่วนการสัมผัสผู้ติดเชื้อนอกบ้านและในชุมชนนะคะเป็นกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีค่ะทั้งนี้นะคะหากมีการติดเชื้อในบ้านโดยเฉพาะเด็กเล็กขอให้เว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวค่ะเพราะว่าอาจจะติดเชื้อและเกิดอาการรุนแรงได้นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปค่ะจะมีอัตราการเสียชีวิตสูงมากกว่าเด็กเล็กถึง สองร้อย เท่าเลยทีเดียวค่ะจึงต้องรณรงค์ให้มีการรับวัคซีนทั้งในเด็กและผู้สูงอายุเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อลดอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสองค่ะ